สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีเรื่องจะมาเล่านะครับ เกี่ยวกับคนที่ ตกงานนะเออเอาเป็นว่าคนที่แบบตกงานช่วงนี้แบบคนตกงานเยอะจริงๆเลยนะอย่างที่เรารู้ๆกันอยู่นะว่าเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็ วันช่วงเนี้ย เอ่อเมื่อวันก่อนเนี้ยมีโรงงานหนึ่งนะครับแถวชลบุรีเออมามาเปิดใหม่เป็นโรงงานอย่างดีเลยนะเป็นโรงงานที่ผลิตเกี่ยวกับพวกอ่าอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆใช่ป่ะเออ คราวนี้โรงงานเนี้ยมันก็ให้สวัสดิการดีมากๆนะแล้วคนที่ตกงานอยู่แถวๆนั้นอ่ะเขาก็ติดตามพวกเพจอะไรต่างๆใช่ไหมแต่วันแรกที่คนไปสมัครงานน่ะจะมีประมาณห้าสิบคนที่เขาแบบ เขาวงในอะไรอย่างเงี้ยมั้งนะแล้วเขาก็รู้เขาก็ไปสมัครก่อนห้าสิบคน พอหลังจากห้าสิบคนเนี้ยเขาไปสมัครเสร็จ เรื่องมันก็เริ่มคนเริ่มอยู่รู้เยอะขึ้นใช่ไหมอืม พอวันที่สอง พอวันที่สองเนี่ยช่วงกลางคืนนะในในเพจก็มีคนมาลงว่ามีคนอ่ะไปนั่งไปนอนรออยู่ที่หน้าโรงงานอ่ะตั้งแต่ห้าทุ่มเลยนะเพื่อนๆเออ แล้วก็มีคนไปนอนรอตีสองตีสามกันตามสเต็ปนะ แล้วมีน้องคนนึงเนี่ยเขาก็ไปเห็นข่าว <coughs> จากที่ว่าจะไปปกตินะเขาก็เลยไปเร็วขึ้นอ่าเร็วของเขาก็ยังตีห้านะอ่าก็ประมาณตีสี่ตีห้าแล้วมีน้องผู้หญิงเสื้อแดงนี่ที่ต่อแถวต่อแถวเป็นคนแรกเลยนะอยู่หน้าโรงงานก็นอนรอเลยน่าสงสารมากๆนะ หวังว่าที่จะได้เข้าไปในโรงงานแล้วก็สมัครงานเป็นคนแรกๆนะหวังว่าจะได้งานเพื่อมาเลี้ยงดูครอบครัวอะไรแบบนี้อืม อันนี้เมื่อเกิดเหตุวุ่นวายเลยดีนะ เมื่อคนมาบอกโอ้โหคนไปนอนรอคนอะไรคนมันก็แห่กันไปแต่เช้านะเมื่อวันที่สองอ่ะจากคนที่ไปวันแรกแค่ห้าสิบคนนะวันที่สองก็ไปกันแบบ เจ็ดแปดร้อยเป็นพันกว่าคนอ่ะเออเป็นพันกว่าคนดีนะ แล้วใบสมัครอ่ะมันก็มีแค่เจ็ดร้อยใบเองนะเพื่อนๆเออ พอมาถึงเนี่ยโหวุ่นวายใหญ่เลยเรื่องละวุ่นวายใหญ่โตกันเลยนะคราวนี้ก็มีใบสมัครอ่ะเขาเตรียมไว้ให้เป็นเจ็ดร้อยใบใช่ไหม แต่ว่าคนที่มาพันกว่าคนคนก็ไม่ได้เขาก็เลยให้ลงชื่อแล้วก็เขียนวุฒิการศึกษาไว้แล้วเดี๋ยวเขาจะเรียกตามความเหมาะสมนะว่าใครมีประสบการณ์ด้านไหนอะไรอย่างนี้เออตอนไอเหตุการณ์ที่มันพีคๆนะก็คือตอนที่ว่าเขาเปิดประตูโรงงานอ่ะเออของวันที่สองใช่ป่ะเพื่อที่ให้คนเข้าไปสมัครงานด้านในพวกคนที่มาต่อกันตั้งแต่ห้าทุ่มตีสองตีสามเนี่ยก็วุ่นเลยเพราะว่าเขาไม่ได้มาต่อแถวกันพอประตูเปิดปุ๊บทุกอย่างเหมือนผึ้งแตกรังเลยนะ คนมันก็วิ่งกระหน่ำกันเข้าไปเลยนะไปในโรงงานก็คือไม่มีคิวหนึ่งคิวสองคิวสามแล้วก็เป็นประมาณว่ามั่วเลยครับใครวิ่งเข้าไปก่อนคนแรกก็จัดไปนะเออประมาณเนี้ยก็เลยทำให้ วุ่นวายมากๆนะแล้วก็เห็นใจคนที่ไปก่อนแรกๆมากๆเลยนะที่ว่าอุตส่าห์ไปนอนรอเนี่ยไม่รู้ว่าน้องเขาได้งานหรือเปล่านะ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะก็คือคนที่สมมุติว่าได้งานแล้วเนี่ยพอไม่รู้ว่าสวัสดิการมันดีจริงนะแต่จะได้บรรจุกันหรือเปล่านี่ต้องไปดูเรื่องในอนาคตกันต่อไปนะครับเพราะว่าโดยส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยให้คนบรรจุกันแล้วนะอืม เพราะว่าถ้าบรรจุเนี่ยมันจะมีเรื่องของสวัสดิการค่าแรงอะไรกันมากมายใช่ป่ะถ้าเกิดว่าเอ้ยคุณลองงานปุ๊บไม่ผ่านก็กลับไปแล้วก็มีคนวนต่อไปอย่างเงี้ยก็จะคล้ายๆเป็นพวกที่กินรายวันนะเออ ประมาณนี้นะเออก็บ่งบอกอะไรตอนนี้ก็บ่งบอกว่าคนมันตกงานกันเยอะมากๆเลยนะตอนเนี้ย ทุกคนก็หวังว่าจะได้หาเงินไปจุนเจือครอบครัวนะนี่แค่ชลบุรีเองนะเออเพื่อนๆชลบุรีแล้วเราโรงงานเนี่ยเป็นโรงงานใหม่เลยนะเป็นโรงงานผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์คนตกงานมันเยอะจริงๆนะแล้วคนก็ค่อนข้างเลือกโรงงานด้วยนะถ้าเรามองจากว่าเอ้ยโรงงานนี้มันดีแต่ว่าถ้าคนไม่เลือกงานเนี่ยผมว่ามันก็จะเสร็จพวกพม่าหมดเอางานไปทำหมดเลยนะตอนนี้เพราะว่าเขาก็ไม่อยากจ้างพวกค่าแรงแพงๆอะไรประมาณนี้นะเอออ่าฟังแล้วเพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นว่าไงบ้างก็ลองคอมเมนต์มาดูนะอีกทีนึงแล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวผมมีเรื่องอะไรใหม่ๆมาเล่าให้ฟังก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ